ครับ สวัสดีครับผม โอ้ หลังจากที่ห่างหายจากการลงคลิปไปเมินนะครับ ตั้งแต่ถ้าจำบ่ผิดนี่คือ เปลี่ยนอาหารหนอนด้วงกว่างรอบสุดท้ายก็คือน่าจะประมาณ 2 เดือนที่แล้วนะครับ ก็บ่ได้อันก็อัปเดตความคืบหน้าเกี่ยวกับตัวหนอนนำเลย วันนี้มาเตะพร้อมกำ ปรากฏว่าเป็นแด้ไปแล้วนะครับ ครับผม ตามที่หันเลยครับ แต่ว่าช่วงที่อากาศร้อนๆนั่นน่ะ หนอนผมตายไปนักก็เหลืออยู่ประมาณบ่กี่ถัง แล้วก็ส่วนใหญ่ที่ได้มาก็จะทรงบ่ค่อยดี มีอยู่ถังนี้ถังเดียวนะครับ ที่ว่าออกมาทรงดีกว่าหมู่น้อย แล้วก็ได้แค่ <laughs> สามตัวนะครับ ตามที่หัน นี่สองตัวก็ทรงดีเหมือนกันนะครับ แต่ลำตัวเขาจะบ่ค่อยปอใหญ่เท่าใด บ้านผมโซนผมฮ้องว่ากว่างแสบนะครับ แต่ต้องดูตอนลอกคราบกำ ว่าเขาจะออกมาตัวใหญ่ขนาดไหนเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวถ้าเขาเริ่มลอกคราบ ผมจะมาอัปเดตแหมกำว่าทรงเขาออกมาเหมาะก่อ เพราะว่าตอนนี้เราพิจารณาจากแด้ไปก็ยังบ่ชี้ชัดเต็มร้อยว่าจะงามบ่งาม แต่ว่าถือว่าเขายาวครับ ทรงดี มัดเขาได้เนาะ ส่วนที่เหลือก่อนหน้าที่เข้าแด้ไปแล้วบ่ได้อัปเดตก็คือเป็นตัวแม่นะครับ ไปนัก แล้วก็จะมีกวางกี้ ส่วนตัวแม่ที่ป๊นพักตัวผมก็คือกินอ้อยไปพ่องละ ยังจะลงคลิปเร็วไปพ่องนะครับ โอเค อู้กันนักตักกันยาว ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ อัปเดตให้ผ่อว่ากว่างช่วงนี้เข้าแด้เรียบร้อยนะครับเนาะ ได้ทรงดีอยู่ประมาณสามตัวนะครับเน้อ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันจิ้มนะครับเน้อ เดี๋ยวปีหน้าฟ้าใหม่ว่ากันใหม่ ปีนี้ยอมแต๊ๆครับกับอากาศร้อน เยียะหื้อหนอนตายไปเยอะครับผม ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ